สวัสดีค่ะ ดิฉันรองศาสตราจารย์ประภาพัฒน์นิยมนะคะ อธิการบดีของสถาบันอาสมศิลป์ ดิฉันเองก็จะขออนุญาตได้ถ่ายทอดให้กับผู้มีเกียรติได้ทราบนะคะ ถึงองค์ประกอบขั้นตอนแล้วก็ความรู้บางประการที่ควรจะทราบเป็นเบื้องต้นในการที่จะไปพัฒนาหลักสูตรนะคะ ดิฉันอยากจะเริ่มต้นให้เห็นภาพองค์ประกอบเพื่อการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะ จะเห็นได้ว่าองค์ประกอบเนี่ยประกอบไปด้วยสองส่วนหลักๆด้วยกัน คือส่วนที่เป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะ เป็น change นะคะ กับอีกส่วนหนึ่งเนี่ยเป็นส่วนที่เป็น input คือสิ่งที่นำเข้า เป็นทั้งข้อมูล เป็นทั้งเครื่องมือ ทีนี้อยากจะอธิบายอย่างนี้ว่าเมื่อเราจะเริ่มปรับจาก standard base หรือว่าหลักสูตรฐานมาตรฐานเนี่ยนะคะ ที่อิงมาตรฐานเนี่ยเข้าไปสู่การเป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะ แล้วก็ไปสู่ผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียนที่เป็นเชิงสมรรถนะได้เนี่ยเราก็ต้องใช้องค์ประกอบทุกส่วนนี้เข้ามาประกอบกัน มีอะไรบ้างอย่าง Input ชุดที่หนึ่งเนี่ยก็คือเอกสารที่ท่านกล่าวถึงไปเบื้องต้นว่าเป็นกรอบหลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะของทางสำนักวิชาการและพัฒนาการศึกษานะคะพร้อมทั้งคู่มือการพัฒนาหลักสูตรฐานสมรรถนะที่สถานศึกษาสองเอกสารหลักนี้เนี่ยควรศึกษาโดยละเอียดนะคะแล้วก็จะมีข้อมูลให้ท่านได้เห็นภาพชัดเจนมากเป็นเอกสารที่จำเป็นจะต้องศึกษาเป็นเบื้องต้นก่อนอาจจะไม่ได้เรียกว่าจำได้ทั้งหมดก็ไม่เป็นไรแต่ว่าอันนี้จะเป็นเหมือนไกด์ไลน์ให้ท่านทราบว่าเส้นทางมันจะเดินไปทางไหนแล้วก็จุดหมายปลายทางต้องไปออกที่สมรรถนะอะไรอย่างไรบ้างนะคะส่วน Input อีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเครื่องมือต่างๆในการที่จะช่วยให้ท่านนำเอาการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเนี่ยนะคะลงไปสู่การทำหลักสูตรตัวจริงของสถานศึกษา แล้วก็นำไปสู่ผู้ที่จะต้องมีบทบาทหน้าที่โดยตรงก็คือผู้บริหารสถานศึกษาพร้อมทั้งคุณครูคณะครูโค้ชหรือว่าศึกษานิเทศหรือผู้ที่จะเข้าไปช่วยสนับสนุนให้การดำเนินงานใช้เครื่องมือเหล่านี้เนี่ยเป็นไปได้มากขึ้นซึ่งเป็นการทำงานของทั้งโรงเรียนอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่นำไปใช้เครื่องมือเหล่านี้นี่ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของการจัดทำแนวคิดหลักของโรงเรียน School Concept หรือที่ท่านเคยใช้ก็คือวิสัยทัศน์โรงเรียนซึ่งคราวนี้เนี่ยจะพาท่านให้ลองใคร่ครวญวิเคราะห์แล้วก็เริ่มจากฐานทุนของทางโรงเรียนและบริบทเพื่อที่จะคาดเดาอนาคตของเด็กที่จะจบจากโรงเรียนนั้นว่าเราต้องการให้เขาไปในแนวไหนจะตอบโจทย์อะไรในชีวิตในอนาคตของเขา ไปลำดับที่สองก็เป็นการใช้เครื่องมือที่จะวิเคราะห์ผลลัพธ์ของการเรียนรู้ที่มาจากวิสัยทัศน์ของโรงเรียนนั่นเองว่าผลลัพธ์เนี่ยถ้าเรากำหนดออกมาแล้วเนี่ยนะคะที่เป็นเชิงสมรรถนะเนี่ยจะมีอะไรบ้างก็อาจจะเป็นผลลัพธ์รวมทั้งโรงเรียนเป็นคล้ายๆสมรรถนะหลักก่อนนะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการแตกกระจายจากสมรรถนะหลักเนี่ยไปสู่สมรรถนะย่อยในช่วงชั้นอีกทีหนึ่งแต่ละช่วงชั้นแต่ละสาระการเรียนรู้ด้วยถัดจากนั้นเนี่ยก็จะปรับเรื่องของเป็นกระบวนการปรับโครงสร้างของสาระและเวลาเรียนเพื่อให้สอดคล้องกับเป้าหมายนะที่จะตอบโจทย์ว่าเราต้องการให้เกิดสมรรถนะอย่างนั้นในโรงเรียนแต่ละโรงเรียนเออแล้วก็ลำดับสุดท้ายก็จะเป็นชุดของการออกแบบซึ่งจะมีเทมเพลตให้นะคะเป็นตั้งแต่ออกแบบธีมนะคะของการเรียนในรายเทอมรายสัปดาห์เป็นโรดแมพที่จะไล่เรียงไปนะคะเหมือนเป็นไทม์ไลน์ว่าในหนึ่งปีการศึกษาจะกระจายสาระเหล่านี้เนี่ยลงไปเป็นสองภาคเรียนนะคะแต่ละภาคจะกระจายลงไปสู่สัปดาห์การเรียนหรือตอนการเรียนอย่างไรบ้างเพื่อให้ครอบคลุมสิ่งที่ควรจะเรียนรู้หลังจากนั้นก็จะเป็นการออกแบบแผนการเรียนการสอนโดยระบบของไตรยางศ์ก็คือ โอ แอล อี หรือที่เรียกว่า โอ แอล อี นะคะ Objective นะคะ Learning Process แล้วก็ Evaluation นะคะสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการออกแบบแบบประเมินนะคะแบบวัดและประเมินผลในลักษณะที่เป็นการประเมินเพื่อพัฒนาหรือที่เราเรียกว่า formative assessment ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น input นะคะทั้งสองชุดส่วนองค์ประกอบอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเป็น change ก็จะมีสองชุดเช่นกัน change แรกเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ mindset การเปลี่ยนกรอบความคิดนะคะมุมมองแล้วก็เป้าหมายต่างๆนะคะอันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นมากๆนะคะในการเปลี่ยนแปลงการจัดการเรียนตามหลักสูตรใหม่นี้นะคะแล้วก็ change ในชุดนี้เนี่ยก็จะมี skill set ด้วยนะคะมี mindset มี skill set ก็หมายความว่าทักษะต่างๆที่จะต้องใช้เพื่อทำความเข้าใจเพื่อจัดบริหารจัดการองค์ประกอบต่างๆเข้าด้วยกันอย่างเป็นระบบให้กับโค้ชให้กับผู้บริหารโรงเรียนแล้วก็คุณครูซึ่งต้องทำงานด้วยกันเป็นทีมซึ่งก็อยู่ใน change ที่สองก็คือว่าต้องปรับเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานนะคะหรือวัฒนธรรมองค์กรให้โรงเรียนนี้กลายเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้คือทำงานไปเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะบนงานเสริมเพิ่มเติมความรู้แล้วก็ตรวจสอบนะคะแล้วก็ปรับแก้ไขอันนั้นก็จะเปลี่ยนลักษณะของการทำงานซึ่งไม่ได้ทำตามคำสั่งโดดๆแต่ว่าทำแล้วก็เรียนรู้จากงานที่ทำด้วยนะคะ ถัดจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของปรับลักษณะการทำงานที่ต้องเป็นทีมเวิร์กมากๆ เพราะว่างานแบบนี้ทำคนเดียวไม่สำเร็จ ท่านจะให้ฝ่ายที่ดูแลวิชาการในโรงเรียนไปทำตามลำพังทำไม่ได้ค่ะ ต้องทำกันเป็นทีมทั้งหมดเลย ตั้งแต่ผู้บริหารไล่ลงมาจนกระทั่งถึงคุณครูผู้ปฏิบัติการ การตกลงกันเรื่องสาระวิชาและเวลาในโครงสร้างเนี่ยต้องตกลงพร้อมใจกันนะคะ ร่วมกันตกลงว่าสัดส่วนของใครจะอยู่ตรงไหนเป็นเท่าไหร่ หรือจะใช้วิธีบูรณาการอะไรเข้าไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยนะคะ ทั้งองค์ประกอบส่วนที่เป็น Input แล้วก็องค์ประกอบที่เป็น Change เนี่ยจะต้องนำเข้ามาร่วมผสานกัน จนกระทั่งเกิดกระบวนการที่จะไปทำให้การเปลี่ยนหลักสูตรเนี่ยเป็นไปได้จริงนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดที่หนึ่ง ส่วนชุดที่สองเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปอธิบายรายละเอียดกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในชุดที่สองว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเมื่อนำไปสู่กระบวนการปฏิบัติที่แท้จริงแล้วหน้าตาเป็นอย่างไรนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ